สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผมครับจักรินรถมือสองวันนี้ผมขออนุญาตนะครับผมพี่น้อง ทำคลิปอีกรอบนะครับผมมีคนโทรมาถามเยอะมากนะครับผม วันละ10-20 สายนะครับแต่ยังไม่มีท่านใดที่พร้อมที่จะรับคันนี้นะครับผมขออนุญาตนะฮะลงเป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะ ถ้าคลิปนี้ผมไม่ได้ขายผมก็จะเอาไปทำเครื่องยนต์ใหม่เลยนะครับผม ก็จะขายราคาใหม่นะฮะแต่วันนี้ผมขายแค่ 39,000นะครับผม คันนี้เป็นเครื่องยนต์ชาร์ปละลายเป็นเครื่อง 1.8 นะครับผม เกียร์ธรรมดา 6 เกียร์เดินหน้า 7 เกียร์ถอยหลัง รถปี 2011 เครื่องยนต์ดูโอนะฮะย้ำทุกท่านนะครับผมถ้าฟังคลิปไม่ทันให้ย้อนไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ คันนี้เป็น Toyota Corolla Altis นะครับกระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับผมระบบเบรกนะครับดิส4ล้อครับผม ขายตามสภาพนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดูโอนะครับผมบางคนยังไม่เข้าใจนะครับผมว่าเครื่องยนต์ดูโอคืออะไร ย้ำนะครับผมจะอธิบายตรงนี้คือเครื่องยนต์ดูโอนี่เป็นเครื่องยนต์ที่ไม่ต้องใช้คนตั้งวาล์ว รหัสเครื่องยนต์ก็อยู่ที่ 2ZR นะฮะสำหรับคันนี้ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ 3ZZ ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ เป็นรุ่นตัว 2008 นะครับผมแต่คันนี้เป็น 2011 จะเป็นเครื่องยนต์ดูโอรหัสเครื่อง 2ZR นะครับ ผม จะนำพาพี่น้องชมนะฮะเบื้องต้นคร่าวๆนะครับผมคันนี้เครื่องพังฮะชาร์ปละลายรถขับได้สตาร์ทติดนะฮะมีกระจกแตกตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผมถ้าเปลี่ยนใหม่ก็อยู่1,000 กว่าบาทนะฮะรุ่นนี้ไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่อันนี้เป็นกระจกแท้โรงงานเลยโตโยต้าอยู่ครบนะครับ อันนี้ป้ายภาษีไม่ขาดแอร์เย็นนะฮะสีถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ อันนี้ถ้าทำเครื่องก็ไม่กี่ตังค์นะครับผมถ้ามีเครื่องมือสองก็ยำเอาอะไรก็ประมาณ 5-6 พันแต่ถ้าซื้อท่อนล่างใส่ก็10,000 กว่าบาทนะครับผม อยู่ที่ประมาณ 18,000 ท่อนล่างนะครับผมจะซื้อมาให้ช่างจะสั่งเครื่องโดยตรงกับผมก็ได้แล้วก็ไปให้ช่างใส่เอาก็ได้นะครับผม หรือจะไปซ่อมเอาก็ได้นะครับคันนี้เป็นเกียร์7 สปีดนะครับผม6เกียร์เดินหน้า7เกียร์ถอยหลัง แอร์เย็นนะฮะรถช่วงล่างถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมกระจกไฟฟ้าขึ้น4บานครบ แอร์เย็น นี่เบาะหลังประมาณนี้นะครับผมจะเร็วนิดหนึ่งนะพี่น้องเด้อ นะครับประมาณนี้นะครับเป็นรถ โตโยต้าโคโรล่าติสนะครับสายขาย 39,000นะครับผมขาย 39,000นะครับไม่ไกลส่งให้ฟรี 200-300 โลส่งให้ฟรีต้องลากไปนะพี่น้องนะถ้าขับไปกลัวมันจะเสียเยอะ รถสตาร์ทติดขี่ได้ปกตินะครับ39,000ด้วยพี่น้องเด้อเบอร์โทรศัพท์ 0933736126 ครับ 0933736126 เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม นะครับฟังไม่ทันก็ไปรีฟังอีกรอบนะครับผม สนใจก็โทรมานะครับผมนะฮะบางทีคอมเมนต์นะครับผมไม่เห็นนะฮะมันไม่เด้งนะครับผมก็ไม่รู้ว่าใครทักมาบ้างนะครับ กรุณาโทรมานะครับ 0933736126ด้วยพี่น้องเด้อ 0933736126 ครับย้ำนะครับราคาไปไหนผมก็เอาไปให้เลยนะพี่น้องเด้อนะขอแค่โทรนะครับผมขอแค่โทรนะครับผม มารับเองที่บ้าน 35,000 พี่น้องมารับเองที่บ้านผมให้ 35,000 เลยแต่ถ้าให้ผมไปส่งมันมีค่าส่งค่าล่าค่าลูกน้องครับผม นะครับมารับเองที่บ้านให้ 35,000 ไปเลยพี่น้อง นะครับย้ำเด้อนะครับผม มารับเอง 35,000 นะครับผม ไม่ต้องให้ผมไปส่งผมคิด39,000เพราะว่ามันมีค่าลากจูงนะครับผม นะครับค่าลูกน้องด้วยนะครับผม อ่ะ พี่น้องสนใจก็โทรมานะครับผมโทรมานะครับรถสตาร์ทติดนะครับรถสตาร์ทติดนะครับผม ว่าไปย้อนคลิปดูหลายๆคลิปผมทดลองขับให้ดูก็มีนะฮะ อ่ะขอบคุณทุกการติดตามด้วยพี่น้องเด้อนะครับผม อยู่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม อยู่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เบอร์โทรศัพท์ 093 373 6126 ครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ อุปทานโทษประทานโทษมันยังไม่ได้หยุดกล้อง